ถือปลาดุกครับผม นี่ครับโอ้บดินเลยวะ ถือปลาดุกครับผม ปลาดุกครับอืม อืมอืม โอ้ติดกบครับพี่น้อง ติดกบครับ เอาอีกแล้ว สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี บ่าวหน่อยทุกคนนะครับผม สวัสดีพี่น้องทาง YouTube ทุกท่านนะครับผมที่เขามาติดตามรับชม ช่องบ่าวหน่อยพาเลาะนะครับ มื้อนี้ช่องบ่าวหน่อยพาเลาะก็สิพามาหาใส่เบ็ดเด้อครับพี่น้องครับผมนี่ครับ เบ็ดตามเคยครับผมเบ็ด สี่สิบหลังเด้อครับเงี้ยห้องก็จะเป็น ใส่เดือนนะครับตอนนี้ฝนบ่ตกเด้อครับพี่น้องเขียดหายากครับผม มื้อนี้ก็สิลงเบ็ดแค่สี่สิบหลังเด้อครับผม ก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับผมสำหรับคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครับผม ตอนนี้ผมก็มีคนติดตามอยู่ประมาณ เกือบ ห้าร้อย เก้าสิบสี่คนแล้วครับผมก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่ เป็นกำลังใจให้ผมมาตลอดครับผม หมู่เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่ติดตามรับชมครับผม ไปเบิ่งเลยครับพี่น้องครับว่าเขาจะใส่หมดไหนเนาะครับพี่น้องครับผม ไปเลยครับใส่ตามคลองแบบนี้เด้อครับผมใกล้ทางแน่เด้อครับพี่น้องนี่ครับทางรถแล่นเนาะครับผม เพราะว่าน้ำอยู่ให้หน้ามันบ่มีครับเพิ่น ก็บ่ฮู้ว่าป่ามันสิมีบ่เนาะครับผมเฮาก็สิใส่นี่เด้อครับใส่ไปนี่เด้อครับผม แล้วก็สิใส่ ขึ้นไปนี้เนาะครับผมนี่ครับ ตามคลองครับพี่น้องแบบคลองแบบนี้แล้วครับผม เนี่ยเฮาก็สิเป็นใส่เดือนเด้อครับผมซื้อมาตลาดเดี๋ยวรอบดึกเฮาจังหาเขียดอีโมไต่เขียดอีโมใส่เนาะครับผม ไปเบิ่งเลยครับผมผมสิใส่ให้เป็นแนวทางจากหลังสองหลังเนาะครับพี่น้องครับ ไปติดตามรับชมเลยครับผม ผมยามเบ็ดรอบแรกเขาเนาะครับผม ลุ้นกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะครับผมไม้กับไม้ตามคลองนะครับ นี่ก็เหยื่อเขียดนิโมเนาะครับผม เป็นเขียดนิโมก็บ่ค่อยเปลียงนะครับ นี่ก็บ่เบิดครับ ติดแล้วครับผม ขั้นแรกปลาอย่างน้อยนะ โอ้ปลาเข็งครับ ติดแล้วครับผม ปลาเข็งครับ ปลาเข็งครับผม ครับ ปลาเข็งครับผม เนี่ยปลดกันด้วยครับผม นะครับผมมาถึงขั้น โอ้ ถือปลาดุกครับนี่น้อง ถือปลาดุกครับผม นี่ครับโอ้บดินเลยวะ ถือปลาดุกครับผม ปลาดุกครับอืม เนี่ยใส่เดียนด้วยครับผมนี่ครับ โอ้ระวังมือด้วยครับผม นี่ครับ ออกแล้วครับผม ปลาดุกครับ อืมอืม โอ้ติดกบครับพี่น้อง ติดกบครับโอ้ เอาอีกแล้ว ติดกบครับ ติดกบครับ สองดวงด้วยครับผมนี่แหละครับเบ็ด พี่น้องเอาไปใส่ร่องเบิ้งด้วยครับผม เบ็ดสองดวงครับโอกาสติดนี่ ติด ติดสองดวงเลยครับพี่น้อง ติดมือติดสองดวงเลยครับ นี่ครับ ติดสองดวงเลยครับผมตัวนึงติดขาอีกตัวนึงติด ข้างข้างล่างครับ ครับผมตัวงามอยู่ครับผม เสเบิ้งตอนกลางคืนด้วยครับผมเห็นบ่นอนเนาะ ได้กบครับแล้วก็ปลาเค็งตัวนึงแล้วปลาดุกอีกตัวนึงครับผม คืนนี้ครับผมกะมื้อเช้าจังมาลุ้นน้ำกันครับ กะมามาค่ำเนาะครับพี่น้องมาปลาย ชั่วจะไต่เขียดอีโมได้เนาะครับผมก็เด็กพอดีครับสองทุ่มสามทุ่มครับได้ยามเบ็ดรอบเดียวนะครับผมตอนนี้ก็ประมาณ ห้าทุ่มแล้วครับ เดี๋ยวพอกันมื้ออื่นเช้านะครับผม ครับผมสวัสดีช่วงเช้าเนาะครับผมมื้อนี้ก็สิพามากู้เบ็ดนะครับ ที่ใส่ไปเมื่อคืนนี้นะครับผมนี่ครับอีกหมายหนึ่งนะครับผมที่ใส่ เมื่อคืนนี้ครับ ใส่มาหอดพี่นะครับผม ไปครับผม หลังแรกครับติดแล้วนะครับผม เงียบหมดครับ ไปครับผม กู้เบ็ดเนาะครับ เดี๋ยวจะมากู้ที่หลังนะครับผมสามหลังครับ เดี๋ยวลืมครับ นี่บ่เงีย เงียบ่เบิดครับโอ้ย เงียก็บ่เบิดนะครับ เงียบ่เบิดครับผม อืม เอาละครับผม เอาละครับ อืม อืมบอกคอ ครับ ยามมาเกือบเบิดแล้วครับพี่น้อง มันได้ปลาคอตัวแรกเลยครับผมตอนรอบเสาร์ครับ ขออนุญาตปลดครับ ครับผมก็ล้างเบ็ดนะครับ คลิปนี้ก็ได้ปลาค่อตัวหนึ่งนะครับผม ย่ำขึ้นเขาก็ได้ปลาดุก แล้วก็ปลาเค็งแล้วก็กบอีกตัวหนึ่งเนาะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวน้อยพาเลาะนำแน่เด้อครับผม ฝากกดติดตามให้ผมนำแน่เด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้เฮ็ดคลิปดีๆออกมาให้พี่น้องได้รับชมเนาะครับผม คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ